ของนุ่นอ่ะน่าจะมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะว่าเรา
ทำงานด้วย
ทำงานแบบเราเราทำ hardcore อ่ะเรานอนน้อยอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารการกิน
จริงๆก็ปล่อยมาต่อก่อนแต่งเราด้วยซ้ำแต่ว่าแบบเออมันยังมันมันก็แบบไม่ติดเนาะวางแผนว่าเดือนหน้าอยากเก็บไข่อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอ่ะอยากท้องปีนี้ค่ะแต่พยายามวาง
อืม
process ว่าให้ไปคลอดปีหน้า
ทำไมถึงจะต้องไปไกลขนาดนั้น
คืออย่างแรกอะเอาตรงนุ่นอะมีปัญหาเอาเลยนุ่นไม่กล้าให้หมอผู้ชายตรวจนุ่นอาย
อืม
อืม
คือนี่นุ่นนุ่นเคยคุยกับหลายๆคนเหมือนกันนะที่ทำบุตรยากอะไรเงี้ยคือที่ไปหาหมอตรวจสภาพร่างกายอย่างเงี้ยคือเราจะมีความเขินอะเราไม่ได้เป็นคนหามันไม่ใช่เรื่องปกติที่ไปหาไม่ได้ตรวจสุขภาพอะเนาะนี่ไปตรวจภายในอะเพราะฉะนั้นคือเวลาเราต้องไปนอนว่าแบบเรารู้สึกแปลกก็วันหนึ่งพอรู้จักกับพี่ชายแล้วแบบจริงๆได้ contact เขามานานละแต่ว่าตอนนั้นอะก็ยังพยายามที่จะมีกันเองไงคะพอวันหนึ่งได้คุยกับเขาขั้นตอนการคุยรู้สึกสบายใจและอย่างแรกเลยสบายใจเพราะพี่ชายเป็นผู้หญิงแต่พอตอนเนี้ยใครก็ได้
อืม อืม
<laughs> ชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออกระบวนการการฝากไข่มันต้องคุยกันยังไงบ้างถึงจะต้องเริ่มว่าเราอยากต้องฝากแล้ว
คือจริงๆอ่ะ
ความจริงไม่อยากที่จะให้รอมันเป็นเป็นปัญหานะ
เออ
เพราะว่าถ้ามันเป็นปัญหาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการแก้ด้วย
อืม
มันก็ต้องมามาแก้ก่อนแก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้แล้วค่อยมาเข้า process ของการเก็บไข่เนี่ยมันก็จะใช้เวลาหน่อยถ้าสมมุติว่า
คือถ้าจะพูดถึงว่าถ้าเป็นนุ่นนะของนุ่นอ่ะน่าจะมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะว่าเรา
ทำงานด้วย
ทำงานแบบเราเราทำ hardcore อ่ะเรานอนน้อยอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเริ่มเข้ามาหาพี่ทรายเนี่ยนุ่นก็ต้องปรับในเรื่องของการตรวจภายในก่อนอ่ะเช็คแล้วเราไม่มีปัญหาอะไรภายในที่เหลือเนี่ยพอเป็นเรื่องของเลือดเนี่ยเราเอาเลือดไปเช็คฮอร์โมนของตัวนุ่นเองอ่ะคือฮอร์โมนนุ่นเนี่ยควรจะอยู่ในเกณฑ์ช่วงช่วง
อาหารการกิน
rate ที่แบบมีไข่ที่ดีแต่ดันช่วงนั้นไม่ได้ดูแลตัวเอง
อืม
มันร่วงลงไปเหมือนแบบ
มันตก
คือคือไข่จะดีได้อะดูได้เลยว่ามาจากฮอร์โมนจากเลือดที่เราเจาะอะค่ะ
อืม
อืม
ว่าแบบโหว่าช่วงนี้คือเราแบบเป็นยังไง
อืม
คุณคุณเช็คยังคะ
อ่ะยัง
ยังไม่ได้เช็ค
เช็คซะหน่อย
เนี่ย
เฮ้ยอยากให้ผมตรวจให้ไหม
ชอบอะ
พี่หลุยเขาซูดหนูนะคะ
พอมันตกแล้วมันยังไงครับพี่นุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอจะท้องให้ฉันใช่ไหม
พี่นุ่นคะช่วงนั้นที่มันตกมันยังไงบ้างครับพี่
ก็พอพอตกเสร็จปั๊บเนี่ยพี่ชายก็คือหนึ่งเราก็จะมีการเติมวิตามินแล้วก็มันก็ยากเหมือนกันเพราะช่วงที่เก็บตอนนั้นก็ยังถ่ายผมลิขิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือมันก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีมันก็มีการที่จะแบบเริ่มเก็บคือมันมันได้ประมาณนึงคือเอาง่ายๆเหมือนการกินบำรุงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นุ่นเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยที่เห็นผอมลงก็เพราะว่าพยายามกินคลีนให้ร่างกายตัวเองปลอดสารแบบพวกเอ่อเครื่องปรุงต่างๆอะไรอย่าง
อืม
เอสโตรเจนโดยเฉพาะ
เงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ไม่กระตุ้นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกเนื้องอกอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นก็คือที่ผ่านมาก็ได้ไข่ดีๆอยู่แต่ถามว่า happy ไหมตอนนี้นุ่นยังไม่ได้ happy เพราะนุ่นอยากแบบ คนเรามันเอาเงี้ยจากอายุ ยี่สิบห้าเรามีไข่เป็นร้อยใบอะตอนที่นุ่นเก็บอะบางทีนุ่นได้ประมาณสิบใบ
นี่เผื่อไว้
แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมถึงขั้น process ในเรื่องของการเอาสเปิร์มที่มาผสมกับไข่เพื่อทำ อิกซี่ข้างนอกอะเนาะไปเลี้ยงเขาอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆหายไป
เช็คโครโมโซมเช็คอะไรอีกมันก็ต้องใช้เวลา
ใช่พอเราเช็คโครโมโซมมันก็จะค่อยหายไปอีกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือถามว่าตอนนี้นุ่นอยู่ใน process ไหนนุ่นก็ยังอยู่ใน process ของการที่อยากเก็บไข่เพิ่มอยู่
อืม
แต่ว่าสามปีถึงถึงตอนนี้นุ่นก็ยังอยู่ในโปรแกรมที่พี่ชายวางไว้ให้หมดอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
อ๋อพูดไปเรื่อยๆอยากมีนะแต่ตอนนี้คือนุ่นกำลังอยู่ในขั้นตอน
คือทำมานานแล้ว
ใช่ค่ะแล้วคือนุ่นแค่อยากที่จะแบบ
รักษา
มีเพิ่มเผื่อกันเหลือพันพลาดอะไรอย่างเงี้ยเฉย
อืม เมื่อกี้พี่หลุยบอกว่ามันต้องรีบทำเพราะกลัวจะเป็นปัญหามันมีปัญหาที่เกิดขึ้นไหมกับการที่ที่ผ่านมาเราก็ธรรมชาติมาโดยตลอด
จะ ครับหมายทำอะไรธรรมชาตินะฮะ
หมายถึงว่า เออนั่นแหละธรรมชาติมาโดยตลอดแต่ทำไมอยู่ดี
ๆทุกวันไม่ไม่ทุกวันเนี่ยฉันก็มีธรรมชาติอยู่
อ๋อโทษทีครับเวลา เวลาผมถามอะไรผมก็เลยเลงว่าคำถามเนี่ยต้องมีอะไรแบบมีซ่อนมีซ่อนแง้มหรือว่ามีอะไรไม่มั่นใจผมก็เลยแบบ
ไม่ก็ไม่มีไม่มีพลังที่ผ่านมาเราธรรมชาติ
เลยตั้งใจเลยตั้งใจฟังคำถามเหรอครับ
ผมก็เลยแบบเดี๋ยวก่อน ใช่ไหมผมเลยต้องตั้งต้องตั้งใจฟังคำถามดีๆเลย
ที่ผ่านมาเราธรรมชาติมาโดยตลอดแต่ทำไมเราถึงเอาวิธีนี้เข้ามาเสริมเพื่อที่จะ
ผมว่าความมั่นใจด้วยคือเหมือนกับว่าเราอยากที่จะเช็คทุกอย่างว่าทุกอย่างมันพร้อมทุกอย่างดีว่าพร้อมที่จะมี
อืม อืม อืม
ก็คือถ้าเรามีเทคโนโลยีแบบนี้แล้วในปัจจุบันเนี่ยแล้วทำไมเราไม่ใช้หรือว่าแล้วทำไมเราไม่ตรวจ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีปุ๊บมันก็เลยไม่สามารถมี option นี้ได้มันก็เลยเหมือนกับ
เพื่อความชัวร์
ลองดูไปแล้วก็ออกมาอาจจะไม่ครบหรืออะไรนี้เราก็ไม่แน่ใจไงครับ
แต่แต่เอาแบบตรงๆเหตุผลที่นุ่นต้องหาหมอแล้วอะไรเงี้ยเพราะนุ่นมีความรู้สึกว่าใน rate ของทางการแพทย์อะนะคะคือถ้าคุณแต่งงานแล้วคุณปล่อย ประมาณ กี่ปีนะคะคุณหมอสามสี่ปีปะแล้วไม่ติดอะแสดงว่าคุณต้องไปเช็คแล้วว่าร่างกายมามาจากผู้หญิงหรือมาจากผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมใช่
นั่นคือเหตุผลที่นุ่นอะปล่อยกันมานานละจริงๆก็ปล่อยมาต่อก่อนแต่งแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าแบบเออมันยังมันมันก็แบบไม่ติดเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แค่ท้องตอนนั้นแล้วเผื่อ วางยาผู้ชาย
ถ้ามาถ้ามาก็โอเคเอาวางอย่าง
ฉันก็วางยาผู้ชายไงเธอ
เอ้าความจริงปรากฏ
เออเผื่อ
ปัญหาหลักๆของพี่นุ่นมันมัน
ปัญหาคือไข่แก่นั่นแหละจ้ะ
อ่า
เพราะว่าเอาง่ายมาเก็บไข่ตอนอายุสามสิบแปดอะค่ะถามว่าสายไหม
อ๋อ
ไม่ได้บอกว่าสายแต่ว่ามันก็ควรจะเร็วกว่านั้น
แต่มันก็มีมีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาเยอะหน่อย
ใช่ ไข่มันก็จะอย่างเงี้ยค่ะ ไข่มันก็จะไม่สมบูรณ์บ้าง ไข่มันจะไม่สวยบ้างอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่เป็นไรเราใจสู้
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่แบบธรรมชาติมันยังมีได้อยู่ไหม
ได้หมดเลยค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเอาง่ายๆ ที่เราจะได้ยินว่าบางครั้งก็ก็เด็กสมบูรณ์
อ่า
บางครั้งก็จะมีความสุขพ่อแม่อายุเยอะ มันก็จะมี
ความเสี่ยง
ความเสี่ยงถูกไหมนุ่นก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมนุ่นจะต้องมานั่งเสี่ยงแบบนั้น ในเมื่อนุ่นก็มีคุณหมอที่เก่งอยู่แล้วกับนุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรียกว่าไปทุกทางวิทยาศาสตร์ธรรมชาติมู
มูมูมูมันผ่านมาแล้วอะมูอะ
อ๋อมันเลยจุดนั้นมาแล้ว
เลยจุดนั้นมาแล้ว
เออมันเลยจุดนั้นมาแล้ว แต่ตอนนี้คือเอาความชัวร์เพราะว่าหนึ่งเราเราเราทำคลินิกเราเปิดคลินิกมีบุตรยากค่ะเราเราจะเล่นเล่นไม่ได้แล้วเพราะเรื่องนี้จริงๆถ้ามันก็เป็นเรื่อง sensitive ของหลายๆคน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นคือจริงๆอะมัน sensitive สำหรับนุ่นด้วยแหละเวลาเวลาต้องสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอ่ะการโดนกระตุ้นนุ่นมีฮอร์โมนที่แบบบางวันก็ down อะไรอย่างเงี้ยบางทีบางทีสัมภาษณ์อยู่อะถ้าช่วงกระตุ้นอะร้องไห้ก็มีเพราะว่าเรา take ฮอร์โมนในการรักษาตัวเองด้วยไงคะ
มันขึ้นลง
ใช่มันขึ้นลง
อืม
เพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้เรื่องง่ายที่ที่พยายามจะบอกคือ มันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่มาทำลูกตอนอายุเยอะ
อืม
อืม
แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไป เพราะว่าหลาย ๆ เคสอายุ สี่สิบ ก็ยัง success ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เพียงแค่ว่าถ้าไม่อยากมาเจอแบบสิ่งที่นุ่นเจออยู่ในเรื่องของอารมณ์ emotion หรือเอาง่ายค่าใช้จ่าย
ด้วย
ก็ควรเหมือนวางแผน ยี่สิบห้า จริงๆเริ่มเก็บได้แล้วก็คือเก็บเลย
อืม
วางแผนไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่า
เก็บไว้เลยเก็บไว้ในตู้เย็นเลย
อันเนี้ยบอกให้เก็บไม่ใช่บอกให้ทำลูกนะคะ ให้เก็บไข่เฉยๆเพราะว่าสุดท้ายวันหนึ่งไปเจอคนที่ใช่
freeze ไว้ก่อนครับ
แล้วเขาอยากมีลูกขึ้นมา มันพร้อมหมดแล้วไงคะ
อืม
จะได้ไม่ต้องมานั่งเจ็บตัวตอนอายุสามสิบ
อืม
สี่สิบ กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้สรุปก็คือพอพอคนไม่ได้มาฟังเงี้ยหลายคนก็เลยมองว่า
แฟนฉัน
<laughs> หลายคนก็เริ่มมามองว่าสรุปแล้วพี่นุ่นหรือว่าพี่หลุยใครที่มีปัญหา
มีปัญหา
เออน่าจะเป็นนุ่นค่ะ สเปิร์มอุ้ยวิ่งดี
ว้า
อุ้ยอุ้ยอย่างงี้เลยจะอุ้ย
ดีไม่ดียังไงอ่ะ
วิ่งเร็วเลย
โอเค
มันไม่มีภาพประกอบเวลาละ
เรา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 ก็เราเราไม่ต้องละเอียด
ไปไปไปรีบไป
อ๋อเหรอ
ขนาดนั้นก็ได้ฮะ
เออแต่ว่าแต่
เดเด
ถือ
ว่าทางทางทางพี่หลุยส์ก็เช็คตลอด
เขาเช็คมาแล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็สำสำหรับนุ่นเนี่ย ปัญหาคือหนึ่งพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็เรื่องของอายุวัยที่มันเกิดขึ้น แต่ณที่เนี้ยคือตอนเนี้ย พี่สายคุณหมอนุ่นเขาก็ให้ยาบำรุงนู่นนี่นั่นบวกกับบวกกับนุ่นก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยในการเรื่องกินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
หลุยส์ก็ต้องบำรุงด้วย
อืม
ค่ะ แล้วก็ความเครียดมีผลกับ
อืม
ไม่ใช่มีผลแค่มีลูกกับร่างกายตัวเองทุกอย่างอยู่แล้วแต่ตอนนี้พอไม่รับละครเครียดมันก็น้อยลงเนาะ
อืม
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 ความแบบความ happy กับชีวิตมันก็เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าสามีไม่ให้ทำอะไรเลย
อืม
ก็ถูบ้านกวาดบ้านอยู่นะ
ใช่ครับ ไม่ใช่
ออกกำลังกายเคลื่อนไหวบ้าง
หมายถึงว่า อ่ามันก็ต้องมันก็ต้อง
ก็ก็ออกกำลังกายแล้วก็
บ้าไม่ไม่ทำอะไรเลยคือนอนอยู่นอนอยู่บ้าน
ติดเตียง
ติด
แล้วก็แบบ
เหรอ
เตียงเหรอ
ไม่เดินบ้า
ฉันพักอย่างเงี้ยเออไม่
มา
ใช่
ได้
แต่พี่หลุยพี่หลุยช่วยยืนยันหน่อยว่าพี่หลุยอะน้ำยาดีเนาะ
ไม่พัก เออ
อืม
อืม
นี่ก็เน้นจังเลยนะนี่ก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
จริงๆอ่ะ
เน้นจัง
ในฝ่ายของพี่นุ่นถามมาว่าเขาจะดาวลงเวลาจะกับแต่เวลาเราถามว่าทำไมเรายังไม่มีลูกหรือว่าเป็นเพราะ
อ่า
อืม
เราอย่างเงี้ยพี่หลุยแบบ
เสียความมั่นใจไหม
เออเสียความมั่นใจ
อ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เสียความมั่นใจครับเพราะเราสองคนก็คือหนึ่ง ถ้าเรามีปัญหานี้เนี่ยปัญหาไม่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของใครเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาของเราอยู่ดี
ตบมือกันอ่ะ อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็ต้องไปด้วยกันนะมันแต่ว่าแค่แบบบางครั้งมันก็เออรู้สึกแบบเสียใจนิดๆหน่อยๆบ้างแบบเวลามันมีคำถามหรือว่ามันมีอ่า
ในภาคของพี่หลุยยังไม่
statement ที่เวลาเขาพูดบอกว่าอ๋อเพราะน้ำเชื้อไม่ดีใช่ไหม
อืม
เราก็
เออเออ
อืม ก็รู้สึกเจ็บนิดนึงแต่ว่าก็
อ่า
เราก็รับไปแล้วก็บอกให้ก็แต่
อ่าอ่า
แต่วันนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่าของเขาดี
ว่ามัน
การันตีแทนเลยเหรอ
เลิกเลิกว่าเขาว่าไม่มีน้ำยาหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออ
ดิฉัน confirm ว่าดิฉันนี่แหละค่ะ
แป๊บนึงโทรหาสคบกัน
ดิฉันนี่แหละค่ะ
จริงๆขอย้อนกลับไปเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่พี่นุ่นดาวอ่ะเราต้องรองรับ
มีเดนล่ะ
ใช่
เราลองรับ
ฮอร์โมนสวิงยังไง
นั้นแน่นอนครับอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วเราต้องพยายามที่จะให้ต้องใจเย็นไว้
มีวิธียังไงหรือว่า
เราต้องใจเย็นไว้แล้วก็หมายถึงว่าเราก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆมันก็ต้อง take time ด้วยฮะมันก็ใช้เวลานาน
ขอโทษนะคะ
อืม
คือจะบอกว่าตอนดาวอ่ะมันมันมีหลายอารมณ์มันไม่ใช่ว่าร้องไห้นะบางทีมันคืออะไรก็หงุดหงิดไปหมดก็มีเหมือนเอาง่ายเหมือนผู้หญิงจะมีประจำเดือนนะคะมันเป็น
รอรอ
feel นั้นแหละบางทีก็ อะไรนิดหน่อยก็ขัดใจอ่ะมันคืออารมณ์ดาเหมือนเหมือนคนท้องเลยแหละเหมือนก็
อืม
feel ที่แบบบางทีหลุยทำนิดหน่อยก็คือน้อยใจ
อืม
หรือว่าทำอะไรสักอารมณ์เสียใส่อย่างเงี้ยคือเขาก็รับสภาพนุ่นมาเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันพูด
อืม
มันเป็นเหตุ
เลยว่าถ้าจะเลิกก็คือเลิกกันตอนนั้นอ่ะเพราะว่ามันโหด
อืมเป็นเหตุผลที่เขายิมเยอะครับ
อ่
อ่า
<laughs> เราก็ต้องมีเวลา
า
ไประบายออกเหรอ
แล้ว
ไประบายออกอะ
ทำไมดัมเบลคือนั่นเมียเราเหรอ
ไม่ ไม่ไม่คือไม่เราก็มาเพื่อออกกำลัง
หรือว่า
เอาแรงออก
กายเราจะเอาแรงออกแล้วหลังจากนั้นมันก็เออโอเค
อ๋อเอาเหงื่อออก ตอนนั้นเราต้องปรับสภาพยังไงเพราะว่าปกติคือที่ผ่านมาพี่นุ่นจะดูแลเรามาโดยตลอดแต่พอมันเกิดอารมณ์สวิงเนี้ยพี่หลุยตั้งรับกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง
ครับ มันก็เป็น learning curve สำหรับสำหรับผมอยู่แล้วอะเป็นการเรียนรู้อะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นในด้านที่ว่ามันมี mood swing แบบนี้ซึ่งปกติแล้วเขาไม่มีแต่เราถ้าเขามีขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะเขาเลือกที่จะเป็นแบบนี้เพราะว่ามันมันด้วยฮอร์โมนจากจากข้างในเองมันเป็นด้วยด้วยด้วยความธรรมชาติเพราะว่าเราอยู่ในคอร์สของเขาอยู่
อืมอืม
อืม
อืม
แล้วเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็แบบเออก็ขอบคุณเขามากกว่าที่เขาต้องผ่าน process นี้แทนผมด้วย
อืม
อืมก็ยืนยันว่าจะไม่แหกหลังให้เขาถ้ามันแบบที่ผ่านมา
มันก็เลย ไม่ครับ
หันไม่ได้เพราะฉันข้างหลัง
ไม่หัน
ต้องอ่านได้
ข้างหน้าได้อย่างเดียว
อะไรวะ
อันเนี้ยนู่นไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่เอา
ต้องไปถึงตรงเนี้ยคุณแม่แบบ คุณแม่
พี่นุ่นพออารมณ์กลับมาปกติแล้วเราหันไปมองสามีของเราแล้ว
เออ
ค่ะ
หรือว่ามีการแบบขอโทษหรือมีการแบบว่าเปิดใจ
รู้สึกยังไงบ้างครับเออ
เออ
ไปว่าเธอฉันขอโทษเธอนะ
คือคือจริงๆอ่ะ ทุกครั้งที่เกิดเรื่องขึ้นหรืออะไรทะเลาะกันหรืออะไรจากฮอร์โมนอ่ะมันก็จะมีการคุยกันอยู่แล้วอ่ะมันก็จะมีการที่เหมือนแบบคือเขาอ่ะเหมือนไม่ต้องอธิบายอ่ะเขาก็รู้ว่าว่าอันเนี้ยนุ่นไม่ปกติ เพราะฉะนั้นคือแบบหลังจากหลังจากพอกลับมาปกติอะไรอย่างเงี้ยพยเอาตรงพยายามมีสติคือพยายามจะรู้ว่าเนี้ยไม่ใช่ตัวเราหลังตอนเนี้ยก็ยังมีโดนกระตุ้นแล้วค่ะแต่ว่าก็ก็ถือว่าไม่มีอารมณ์แบบ feel นั้นอ่ะเพราะว่า
อืม
ตอนนั้นมันก็จะมีความเครียดความคาดหวังเนาะตอนนั้นก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าถ้าเจ็บตัวขนาดนี้ฉันต้องได้สิมันก็เลยมีความเครียดแต่ตอนนี้มันคือปล่อยตัวเอง chill เพราะฉะนั้นฮอร์โมนไม่ค่อยมีผลอะไรกับอารมณ์นุ่นเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเหมือนเหมือนนุ่นไม่ได้คาดหวังกับมันว่าครั้งนี้จะต้องเก็บแล้วได้หรือไม่ได้บอกว่าไม่น้อยใจว่าฉันไม่คนเจ็บอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยตอนนี้คือแบบทุกอย่าง
อืม
chill เพราะเราผ่าน process พวกนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราเริ่มสนุกกับการทำธุรกิจเพราะนี่ก็ไม่ใช่อันแรกเอาสนุกอะไรคะ
การทำธุรกิจ
เออเราก็สนุกในทุกๆขั้นตอนของเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตั้งตั้งใจจะมีให้ได้ในปีมังกรปีนี้เลยไหมคะ
อ่ะพูดเลย เหมือนรู้เลย
จริง จริงๆอ่ะอยากท้องปีนี้ค่ะแต่พยายามวาง
อืม
process ว่าให้ไปคลอดปีหน้าเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากจะบอกว่า
ผมไม่ได้
เชื่อเรื่องชงอะไรมากแต่ ก็มีหลายคนทักไงว่านุ่นกับหลุยปีจอแล้วก็ลูกเป็นมังกรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแต่ว่ายังไงอ่ะนุ่นก็คลอดถ้าถ้านุ่นใส่น้องอ่ะนุ่นก็คลอดปีนี้ไม่ทันอยู่แล้ว
ถอยมาเถอะแค่นั้นนะ ไม่ต้องไม่
อืมอืม
ก็คือยังไงก็ต้องคลอดปีหน้า
อ่ะไม่งั้นกระบวนการหลังจากนี้มันมีอะไรบ้างที่มันยังเหลือที่จะต้องทำให้มัน
ก็เดือนหน้าก็คง วางแผนว่าเดือนหน้าอยากเก็บไข่อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเก็บไข่เสร็จปั๊บก็เดี๋ยวดูแล้วว่าได้เท่าไหร่แล้วก็นุ่นก็ต้องเริ่มวางแผนเอ่อข้างในแล้วคือตรวจมดลูกแล้วก็วางวางเขาเรียกว่ามันต้องมียายาทานยาดูแลให้
อืม
อืม
มดลูกมันฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคืออันนั้นอะคือ
เป็นเป็นเสริม
process ในการเริ่มมีขั้นตอนในการเตรียมมีลูกแล้ว
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นถ้าใส่ตัวอ่อนก็อย่างที่พี่ที่ทราบว่าเหตุผลอะต้องต้องพักละครเพราะต้องนอนนอนยาวเพื่อให้ ให้เขาแบบให้เรามั่นใจที่สุดอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีตัวเลือกเยอะขนาดนั้นไงคะอะไรที่เราทำได้เราพร้อมที่จะทำหมด
พี่หลุยต้องเคลียร์งานมาอยู่ดูแลใดๆบ้างไหม
คน
ด้วยด้วยงานผมก็ต้องรับหน้าที่ตรงนั้นไปครับก็คือยังไงก็ทำงานอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเดี๋ยวลองดูเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆว่าเขาสามารถที่จะ
นี่ นี่น่าเอาคืนละ
อ่าอ่าสามารถที่จะอยู่แบบอยู่ที่บ้านคนเดียวได้ไหมถ้าไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องมีนันนี่หรือว่ามีใครมาช่วยมันก็ต้องมีมีเสริมเอาเราก็ดูปรับปรับไปเรื่อยๆครับ
เราก็ต้องปรับกันไป
ตั้งใจคนเดียวใช่ไหมคะ คนเดียวก่อนใช่ไหมคะอะไรยังไง
เดี๋ยวให้ได้ก่อน
คือคือ
ผมให้เขาเป็นคนเลือกดีกว่า
เอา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 ให้มีก่อนดีกว่าแล้วค่อยว่ากัน
เออ
ค่อยถึงวันนั้น
อืม
ใครคือจริงๆในใน
ค่อยมาถามอีกรอบหนึ่ง
อืม
ใครจะรู้ว่านุ่นใส่ไปหนึ่งแล้วไปได้สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทางหลักการแพทย์มันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าคุณใส่หนึ่งแล้วได้หนึ่ง
อ่า
ได้หนึ่ง
บางคนได้หนึ่งเราได้สองเหมือนหมอทรายใส่หนึ่งได้สามใส่สองได้สาม
เหมือนหมอทรายได้สาม ใส่ใส่สองได้สาม
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าคุณมาสี่ทำไงก็ไม่รู้เออใครจะรู้เออ
คุณลุยคุณลุย
ล้มแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร
โอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว้จะเต้นไม่เกรงใจรอบที่ห้า
เออไม่น่าจะรอดแล้วนะฮะช่วง
ประมาณนั้นค่ะเราก็คาดหวังให้ให้มีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากัน
แล้ววันนี้บีบมือกันยังไงบ้างกับการที่มีลูกว่าเออเออเราพยายามไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันหรือว่ายังไงกันบ้าง
คือเราเป็นกำลังใจให้กันและกันอะค่ะหมายถึงว่า ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเวลาหลุยทำงานนุ่นก็จะไปด้วยคือตอนนี้เราไปไหนเราไปเราทำทุกอย่างด้วยกันหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเราอะแข็งแรงมากพอบ้านเราอะแข็งแรงพอที่จะเหมือน วันหนึ่งที่เราพยายามกันเราก็พยายามกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็แค่หวังว่าเรามองไป positive อะเรามองข้างหน้าว่ายังไงเราก็ต้องมี ไอ้ไอ้คำข้างหลังอะเราแบบเฉยๆไปแล้วเพราะมันหมดจุดนั้นไปแล้วไง
อืมอืม อืม
เราแค่มีความรู้สึกว่า ไม่เป็นไรฉันไปต่อฉันไปต่อฉันมีได้ฉันมีได้แล้วพยายามไม่สนเรื่องว่าฉันอายุขนาดนี้ฉันยังมีฉันมีได้ฉันมีได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม คือยังไงก็จะไม่หมดหวัง
ใช่ ประมาณนั้น